เรามาตั้งค่าไลฟ์สดกันนะครับ ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็มาจิ้มบวกเลยครับ จึงเข้าไปครับ แล้วก็มาที่ไลฟ์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาตั้งชื่อก่อนเลยนะ อันนี้ผมจิ้มเอฟเฟกไปเนาะผมมาเอฟเฟกเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดถึงเอฟเฟกนะ ปิดไปก่อนครับ อันแรกเลยที่เราต้องทำนะครับคืออันนี้ครับ ตั้งชื่อครับ ผมจะบอกว่าทำคลิปสร้างตัวตนไปด้วยกันครับ จะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วผมก็ตั้งหมวดหมู่นะตรงนี้จิ้มเข้าไปนะครับ หมวดหมู่ผมตั้งหมวดหมู่การเรียนรู้นะ ผมจิ้มไปแล้วครับ เรียบร้อย ผมก็เพิ่มเป้าหมายนะครับ นี่ครับ ผมเอาดอกกุหลาบสัก 200 ดอกแล้วกัน ขอมาสัก 200 ดอกครับ ยืนยันยืนยันไปครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่การตั้งค่าตรงนี้ครับ จึงนะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงผู้ควบคุมก็คือเราเนี่ยแหละครับ โหมดฝึกฝนอันนี้สำหรับคนที่ฝึกไลฟ์นะครับ เลื่อนมาตรงนี้แล้วกันครับ คุณภาพวิดีโอนะที่ถามผมมารอบนั้นว่า อยากให้คุณภาพในการไลฟ์เท่าไหร่นะ เราจิ้มไปที่คุณภาพสูงสุดเลยครับ 1080p แบบนี้เลย บางคนมาจิ้มไว้ที่ 720p ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความละเอียดมันก็เนาะน้อยลงครับ เอา 1080 ไปเลยครับ back กลับมาครับ เสร็จแล้วนะครับ ควบคุมผู้ชมผมจะจิ้มให้มัน on นะครับ เพราะว่าอยากให้คนเนี่ยดูนะครับ เขาจะช่วยคุมผู้คนนะครับให้เรานะครับจิ้มตกลงไปครับ คือผู้ชมอายุที่ต่ำกว่า 18 เนี่ยจะไม่ให้เข้ามาเห็นไหมครับ ถูกจำกัดไว้สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ของขวัญในไลฟ์รับนะครับ แกลเลอรี่รับนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับสำคัญเหมือนกันครับ การเผยแพร่เนื้อหาในจิ้มเข้าไปครับ เราให้จิ้ม on ขึ้นมาครับ จึงครับ แล้วก็จิ้มมาที่ด้านบนครับแบรนด์ตัวเองครับ เวลาเราพูดอะไรไปนะครับ ถืออะไรมาในมือเนี่ยนะครับตัว AI จะไม่มองว่าเราผิดกฎนะครับ เพราะว่าเราได้จิ้มตรงนี้แล้วว่าเนื้อหาที่เราพูดเนี่ยเป็นแบรนด์ของตัวเองแบบนี้นะครับ บันทึกไปเลยครับดำเนินการต่อครับนะครับ ทีนี้มาถามผมเรื่องเอฟเฟกนะครับ ว่าทำยังไงมีเอฟเฟกแปลกๆในการไลฟ์นะให้มาตรงนี้เลยครับนี่มาที่เอฟเฟกตรงนี้ครับเอฟเฟกตัวแรกนะครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้ครับผมจิ้มเข้าไป ก็จะเป็นตัวผมแล้วก็มีข้อความเนาะแต่ว่าข้อความเนี่ยเราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใช้ 2 นิ้วเนี่ยครับ ตัวหนังสือที่มันเจาะทะลุนะครับ เป็นนามสกุล PNG หรือไม่ก็นามสกุล Photoshop ครับได้หมดครับเนี่ยจะจับวางตรงไหนก็ได้ครับ เป็นข้อความแบบนี้ อันนี้เราต้องไปเตรียมไว้นะครับเนี่ยจิ้มไปที่เอฟเฟกอีกทีครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปได้ไหมครับ นี่ครับ จิ้มอย่างนี้เลย เปลี่ยนรูปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนรูปได้นะครับ อีกอันนึงครับ ตัวนี้ครับ จึงเข้าไปครับ นี่ครับ จะเป็นตัวเราเล็ก ๆ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนรูปร่างนิดนึงนะอ่ะอันนี้แล้วกัน เปลี่ยนรูปนะครับ แล้วก็นี่ตัวผมอยู่ตรงนี้ สามารถจะเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับ ลองขยายนิดนึงครับ2 นิ้วนะครับปึ๊บเนี่ยกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกทีครับ ย่อขยายอีกทีหนึ่ง ปึ๊บเป็นวงกลมครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ มันอยู่ที่ตรงเอฟเฟกนะครับ ง่ายๆเลยนำไปปรับใช้กันนะครับจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ